วัฒนานามสกุลครับ
ผมเหมือนกัน
สมพลจัง มีบริษัทไหมครับ
โฮมโปรครับ
โฮมโปรนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสามหกห้า เวลาสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับโอเคแต่งตัวเรียบร้อยมีรองเท้าผ้าใบและมีชุดแต่งกายเรียบร้อย อืม เราเข้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ วัดอุณหภูมิซ้ายมือนะครับขึ้นไปซ้ายมือสุดเลย แจ้งมาด้วย
อุณหภูมิปกติ
สามลูกที่ ติดต่อช่างยัง
ผมโทรหาเขาแล้วครับแต่เขาเขาบอกเดี๋ยวเขาโทรโทรมาให้มาบอกเบอร์เลย
เขาอยู่ฝั่งนู้นอยู่เราทำของฝั่งนู้นว่าใช้ลงฝั่งไหน เขาบอกว่าซ้ายมือ ตรงนะครับ ตรงลงได้เลย อ๋อมันเป็นแบบ อันนี้เข้าได้สองทางโลกหัวก็ได้หรือเข้าหลังออฟฟิศก็ได้เห็นไหมนั่นที่เขาทำงานอยู่ แล้วตอนนี้มันช่างอยู่ อยู่อยู่แค่ เอาเราเจอฝั่งไหน ขอโทษขอไปเพื่อนๆนะครับ ยังอยู่บ้านย่าไม้อยู่นะเพื่อนๆเด้อ ทักทายย่าไม้สักคำสองคำเนาะ อ่าถ้าใครไม่ว่างก็ ขอเชิญได้เลยนะครับย่าไม้สวัสดีโบวานะครับทักทายไปหาน้องโบวาจากย่าไม้นะครับ เ เดี๋ยวผมขอทัก ย่าไม้ก่อน โอเคนะครับ ปากเรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะยาไม้เนาะจบแล้วนะครับ ไม่มีเลื่อนผ่านนะครับ โอเค นี่ก็ใกล้ที่เต็มแล้วนะครับ เจ็ดร้อยกว่าแล้วเนาะบ้านยาไม้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีธุระก็เชิญเลยนะครับ นะครับ ว่าผมก็จะลงแล้วนะครับเป็นสีดำเรียบร้อยนะครับยาไม้ก็ยังสาวยังสวยอยู่เนาะ หรือว่าเอารูปลูกสาวมาหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่กับผมนะครับขอบคุณยี่สิบสามเลิฟนะครับยาไม้ขอบคุณครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับที่ยาไม้ที่แวะเวียนมาบ้านผมนะครับ นะครับ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยว ผมจะขอลงแล้วนะครับเพราะว่า ได้เวลาแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นะครับที่แวะเวียนมาบ้านผมเนาะนะครับ บ๊ายบายนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายเลยนะครับ อย่ามารูปตัวเองจ้าลูกสาวสวยกว่านี้ <laughs> โอ้คือน่ารักจังเลยนะครับ นะครับย่าไม้ก็ ถ้ารูปโปรไฟล์จริงก็นะก็น่ารักนะเออบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆนะครับบ๊ายบาย